ค่ะ สวัสดีจ้า สบายใจไทบ้านจ้า มื้อนี้สบายใจไทบ้าน มาปลูกมันจาวบักพร้าว พอดีเห็น พระอาทิตย์ทรงกลดสวยมากเลยจ้า สวยมากเลยจ้า ได้เบิ่งพระอาทิตย์ทรงกลด นี่พี่น้องสวยบ่